สวัสดีค่ะ วันนี้ HomeDD by Agent J-U อยู่ที่ลำลูกกานะคะ โครงการ คัลเลอร์ พรีเมี่ยม รังสิตคลองสี่ค่ะ โครงการนี้เป็นโครงการใหม่ที่อยู่ติดกับ คัลเลอร์ พรีเมี่ยม เก่านะคะ บ้านหลังนี้มีเนื้อที่อยู่ที่ ยี่สิบจุดหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสิบแปด ตารางเมตร ฟังก์ชันเป็น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ จอดรถได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คัน มีห้องอเนกประสงค์ให้ หนึ่ง ห้องค่ะ ตัวบ้านตั้งอยู่ถนนเมนนะคะ หน้าบ้านหันหน้าทางทิศเหนือค่ะ ในส่วนของห้องอเนกประสงค์ของเรามีแอร์ให้หนึ่งตัวค่ะ บ้านหลังนี้ติดผ้าม่านให้แล้วทั้งหลังนะคะ ห้องน้ำชั้นล่างของเราจะไม่ได้อยู่ตรงใต้บันไดค่ะ อันนี้เป็นส่วนต่อเติมตรงบริเวณครัวนะคะ ส่วนต่อเติมค่อนข้างแข็งแรงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ชั้นสองกันนะคะ ชั้นสองเป็น สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ตัวบ้านของเรายังมีจุดพิเศษตรงที่สามารถเดินไปพื้นที่ส่วนกลางได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นห้องนอนด้านหน้าบ้านค่ะ มีแอร์ให้หนึ่งตัวนะคะ ถัดมาจะเป็นห้องนอนที่สองค่ะ มีแอร์ให้เช่นกันค่ะ และห้องนอนที่สาม ห้องนี้ไม่ได้มีแอร์ให้นะคะ และห้องน้ำชั้นสองค่ะ ท่านใดสนใจทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรมานัดชมบ้านได้นะคะ ขอบคุณค่ะ